ดูวิธีการทำโคนต้นสละครับผม มันอาจจะมีหนามเยอะหน่อย เราก็ต้องระวังครับ กิ่งมันที่เราตัดแต่งกิ่งออกมาเนี่ย ก็อันตรายนะครับ รองเท้าบูท ก็ยังทะลุได้อยู่ ก็ดูรากมัน ก็จะออกมาหากินขี้ไก่ขี้วัวอยู่ไกลอยู่ครับผม เนี่ย โตละ อันนี้ต้นนี้สามปีครับผม ดู เดี๋ยวสักพักก็จะมี ตาดอกมันออกมาให้เห็นครับผม รสชาติสละก็ เปรี้ยวหวาน สละสีแดงครับเห็นดูใบมัน ก็ใบมันดีไม่มีปัญหาครับ ไม่มีโรค ก็ ปลูกไว้สลับในสวนทุเรียนครับ จะมี สละด้วยอินทผลัมด้วยซีกหนึ่ง อันนี้เราก็จะเอาไว้ ขายแล้วก็เยี่ยมญาติแล้วก็ไว้กินครับ เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยเห็นต้นสละ ก็ดูได้ครับ มันจะเป็นหนาม หนามมันนี่มันจะขึ้นมันจะ จะโคนเลยครับ ขนาดนั้นก็ยัง มีคนชอบปลูกเลยดูเนี่ย ต้นสละเราเรากวาดกิ่งออกจะมีมด เต็มเลย มดโคนต้นมันครับเนี่ย ถ้าเราทำความสะอาดโคนมัน ไข่มดพวกนี้มันก็จะหายเชื้อราโคนต้นมันก็จะ จะเบาบางลงไหมครับผมดูดูหนาม ขนาดนี้ตามรองเท้าบูทเลยนะครับเนี่ย ดูมันจะเป็นชั้น แหลมมาก แข็งด้วยเนี่ย แต่คนก็ชอบปลูกนะครับนะดู ตาม ตามกิ่งมันเนี่ย ก็ตำเหมือนกันครับ ตามรองเท้าบูทเหมือนกัน มันจะ ออกหน่อคล้ายๆ ต้นมะพร้าวจะมียอดชี้ขึ้นไปเลย นะยอดหนึ่ง เวลามันออกฝักมันก็จะมี ออกจาก ทลายมันครับ มันจะเป็นทลายของมัน ให้เพื่อนได้ดู ต้นนั้นก็กำลังงามครับผม ก็เราก็จะทำโคนไป แล้วเราก็จะใส่ปุ๋ยดูแลต่อไปครับ สละ เป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีรสชาติ เปรี้ยวหวานลูกสีแดง ที่เขาจะเอาไปทำน้ำสละกันแล้วครับ แล้วก็ แช่อิ่มสละ แล้วก็เชื่อมสละ ทำได้หลายอย่างครับ แล้วแต่ใครจะ <coughs> มี วิธีเพิ่มมูลค่า ของมันเอง เนี่ยครับ ให้ดูแนวทาง